กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งโชคดีได้ตั๋วรางวัลไปเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีความสุขอย่างมาก แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อพวกเขาได้เข้าไปอยู่ในที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะทำอะไร เวลาของเขาจะเท่ากับ 7 ปีภายในแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น และนี่คือเรื่องโอ ก่อนจะเริ่มเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ใครทำขอให้ได้ดิบได้ดี มีโชคมีลาภเข้ามา ถูกหวยทั้งปี สาธุ ฉากนั้นเริ่มต้นจากที่ครอบครัวหนึ่งนั้นได้กำลังเดินทางไป ทั้งหมดนั้นมีความรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้รางวัลพิเศษนี้ แล้วก็จะได้ไปเที่ยวฟรี เขาเข้ามาภายในโรงแรม แล้วก็พบกับลุงผู้จัดการคนหนึ่ง ลุงผู้จัดการนั้นได้รับรองเงินอย่างดี มีสาวคอยให้บริการ และภายในโรงแรมนั้นก็ดูไม่น่าเกลียดเลย มีพนักงานแล้วก็มีลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด เด็กหญิงและเด็กชายนั้นรู้สึกสนุกอย่างมาก ภายในห้องพักก็ดูกว้างใหญ่ โอ่โถง กว้างใหญ่มาก พ่อและแม่นั้นได้มาดูแพ็กเกจต่างๆนานา ซึ่งก็ดูว่ามันเป็นโรงแรมที่กว้างใหญ่พอสมควรเลย จ้าได้ดูครอบครัวนั้นมีความสุขอย่างมาก ในระหว่างนั้นนักท่องเที่ยวต่างๆก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข รวมถึงตำรวจท่านนี้ที่ได้คุยกับหญิงสาวทั้งสองคน เด็กชายได้มาคุยกับหลานของผู้จัดการโรงแรม แล้วก็ได้เล่นต่างๆนานา ชวนคุยกัน แล้วก็เล่นกัน แล้วก็บอกว่าถ้าโตขึ้นฉันจะพาไปบ้านเธอ หลานของผู้จัดการจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอก็ไปแล้ว เธอก็จะลืมฉันเองแหละ ฉากในตอนกลางคืน พ่อและแม่นั้นเกิดปากเสียงกัน ทะเลาะกันว่าจะเลิกลากัน ส่วนพี่สาวและน้องชายนั้นก็ยังคงกอดคอกันอยู่ที่ห้องหนึ่งเพื่อปลอบใจกัน ทำเป็นว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก ข้ามตัดมาในฉากที่เป็นชายหาดทะเล มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังจะลงว่ายน้ำ และเขาก็มองหันไปหาแฟนของเขา ซึ่งแฟนของเขานั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่ริมชายหาดไม่ได้ลง เพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น แต่หญิงสาวนั้นว่ายน้ำเก่ง หญิงสาวนั้นจึงลงไปว่ายน้ำเองคนเดียว ส่วนชายหนุ่มนั้นก็ยังคงนั่งมองไม่ได้พูดอะไร พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งชายหนุ่มถึงกับเดินมา เพราะว่าหญิงสาวนั้นหายไปนานมากแล้ว ภาพตัดมาที่เป็นครอบครัวของคริสตัล ในตอนนี้เด็กสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ คริสตัลนั้นได้กำลังสั่งอาหาร ส่วนครอบครัวของคาป้านั้นก็ยังคงนั่งอยู่ ผู้จัดการนั้นมาชวนให้ไปเที่ยวชายหาดด้วยกัน ซึ่งก็เป็นชายหาดส่วนตัวไม่มีใครมาคลุกคลี ทั้ง4คนนั้นยินดีที่จะไปด้วย ภาพตัดมาที่อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงสาวคู่หนึ่ง อยู่ๆหญิงสาวนั้นเกิดชักขึ้น ชายผู้เป็นหมอได้ทำการเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ตรวจว่าน่าจะหายดีแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะดีขึ้น ทั้งสองคนนั้นก็ได้พักผ่อน และก็ต้องขอโทษกับพนักงานด้วยว่าเขาทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานา ซึ่งพนักงานก็ได้เอายาให้กับเธอกิน ซึ่งเป็นยาแก้ลมชัก ทั้งหมดนั้นได้เริ่มออกเดินทาง แล้วก็เดินทางไปยังสถานที่ที่เป็นชายหาดส่วนตัว พนักงานขับรถก็ได้แต่บอกว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วให้ติดต่อกลับมาอะไรยังไง ส่วนเขานั้นจะขอกลับไปที่โรงแรมเพื่อพาอีกทัวร์อีกชุดหนึ่งมาที่นี่ ให้ทุกคนนั้นเดินเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอผม ทั้งหมดนั้นก็เลยเริ่มเดินทางเข้าไป และนี่ก็เป็นฉากของชายหาดที่เขาเดินเข้าไปกัน ภายในชายหาดนั้นมีซอกหลืบเล็กๆเท่านั้น เขาทั้งหมดเลยเดินเข้าไป แล้วก็พบว่าชายหาดนี้มันช่างสวยสดงดงามจริงๆ อย่างที่เขาบอกเลย คริสตัลนั้นเริ่มถอดเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ชุดบิกินี่เดินทางไปเล่นน้ำ ส่วนเด็กๆทั้งหมดนั้นก็เริ่มลงไปเล่นที่ทะเล เล่นน้ำไปเล่นน้ำมาก็รู้สึกสนุกอย่างมาก คุณพ่อแม่ของคาป้านั้นก็ยังคงคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทะเลาะกัน หญิงสาวได้เห็นจึงพยายามที่จะไม่เข้าไปคุย แล้วก็จะออกมา ทุกคนยังคงสนุกกับการเล่นน้ำและนอนอาบแดด ทำกิจกรรมตามปกติที่ชายหาดเขาทำกัน เด็กน้อยนั้นมองไปเห็นของเล่นแปลกๆที่อยู่ตามโขดชายหาด จึงพยายามเรียกเพื่อนทั้งหมดนั้นให้ไปเล่นด้วยกัน ในระหว่างที่ผู้ใหญ่กำลังเครียดอยู่นั้น เด็กๆก็กำลังเล่นไปเรื่อยๆ และรู้สึกหิว จึงไปหาของกินแล้วก็พบว่ามีของแปลกประหลาดเต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นของเก่า ระหว่างที่เทนกำลังเล่นน้ำอยู่นั้น อยู่ๆก็มีศพผู้หญิงลอยขึ้นมา เทนรู้สึกตกใจอย่างมาก จึงเรียกผู้ใหญ่เข้ามาช่วย แม่ของเทนจึงบอกให้พี่สาวและเด็กๆนั้นไปอยู่อีกที่หนึ่ง กลุ่มผู้ใหญ่นั้นจึงนำร่างของหญิงสาวนั้นขึ้นมา แล้วก็พบว่าเป็นศพที่นอนตายไปแล้ว เธอคือหญิงสาวที่มากับแรปเปอร์ชายหนุ่ม ทุกคนนั้นมุ่งประเด็นไปที่ชายหนุ่มร่างใหญ่คนนั้นที่เป็นแรปเปอร์น่าจะเป็นฆาตกร ทุกคนจึงเริ่มสัมภาษณ์กับชายหนุ่มคนนี้ ชายหนุ่มบอกว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งมาก เพราะเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ เขาไม่น่าจะเสียชีวิตที่นี่ ในระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้นก็มีอีกคู่หนึ่งมา ซึ่งก็เป็นชายหญิงที่ผู้หญิงนั้นเป็นลมชัก ทั้งหมดนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่าทำไมถึงมีแต่คนป่วยเข้ามา จารินจึงตัดสินใจที่จะเดินออกไปดู แล้วก็พบว่าเมื่อเดินไปถึงณจุดๆหนึ่งปุ๊บเขารู้สึกปวดหัวอย่างมาก และภาพก็ตัดไปในสิ่งที่เขาเจอนั้นก็คือเขากลับมาอยู่ตรงที่ชายหาดอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนบอกว่าเขาทำท่าปวดหัวแล้วเดินกลับมาเอง แล้วก็มานอนสลบอยู่ตรงนี้ คุณยายแก่เริ่มรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก จึงให้หมอเข้ามาช่วยซึ่งก็เป็นลูกของเขานั่นเอง ทุกคนนั้นเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เพราะว่าเด็กทุกคนนั้นเริ่มมีอาการแปลกๆมากยิ่งขึ้นหลังจากที่กินข้าวเข้าไปเยอะๆ แล้วก็เริ่มมีอาการหิวอยู่ตลอดเวลา อยากจะกินอยู่ตลอดเวลา เทนนั้นมองไปบนยอดเขาก็พบว่ามีแสงสะท้อนกลับมา ซึ่งมันก็เป็นเลนส์กล้องนั่นเอง ทุกคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ เด็กๆนั้นเรียกผู้ใหญ่ แต่ผู้ใหญ่นั้นก็พบว่าคุณยายแก่นั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว คุณหมอนั้นพยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่สำเร็จ คู่หญิงสาวจึงเรียกเด็กๆมาคุยเพื่อให้คลายเครียดกัน แต่สิ่งที่ต้องพบก็คือเด็กวัย5ขวบและ7ขวบนั้นได้กลายเป็นเด็กวัย11ขวบและเด็กวัย18ขวบไปเสียแล้ว ทุกคนกำลังเริ่มงงและสับสนไปกันใหญ่ พ่อและแม่ได้มาคุยกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกตัวเองนั้นได้โตผิดปกติไปซะแล้ว แล้วก็ต้องตกใจอย่างมากเมื่อแมดด็อกหญิงสาวสุดสวยของเรานั้นได้โตขึ้นมาเป็นหญิงสาวเต็มตัว หมอพยายามวิ่งเข้าไปในหุบเขา แต่ก็ต้องฟื้นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามีการปวดหัวเหมือนกัน แล้วก็กลับมาฟื้นอยู่ที่ชายหาดเช่นกัน ทั้งสองคนรู้สึกว่ามันเริ่มมีอะไรแปลกๆซะแล้ว กลุ่มผู้ใหญ่เริ่มรู้สึกตระหนก และก็หวาดกลัว เพราะว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆเด็กถึงเขาถึงโตขึ้นมาโดยฉับพลัน ทุกคนเริ่มมีอาการสับสน บางคนก็ยังคิดว่ามันเป็นโรคจิตหรืออุปทานหมู่ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้สึกได้เลยก็คือ พวกเขานั้นถูกเลือกมาโดยเฉพาะ เพราะไม่ว่าจะครอบครัวไหนก็มักจะมีปัญหาครอบครัวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาการหย่าร้าง หรือปัญหาเรื่องโรคจิต ทั้งหมดนั้นถูกเลือกมา แรปเปอร์นั้นเดินคุยกับแมดด็อก ซึ่งต้องบอกว่าน้อยคนนักจะเห็นหน้าแรปเปอร์ในตอนนี้ ทุกคนอาจจะโฟกัสอยู่ที่แมดด็อกนั่นเอง และในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยอยู่นั้น อยู่ๆแม่ของแมดด็อกนั้นก็ได้เป็นลมล้มลงไปในทันที ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วแม่ของแมดด็อกนั้นก็เป็นมะเร็งเช่นกัน มีเนื้องอกอยู่บริเวณช่วงท้อง ซึ่งตอนนี้หมอมาจับดูพบว่าก้อนมะเร็งนั้นใหญ่เท่าลูกบอลเลยทีเดียว ทุกคนเริ่มรู้สึกสะเทือนใจ แมดด็อกนั้นรู้สึกเครียดมาก จึงบอกให้เคนและคาร่านั้นไปอยู่อีกที่หนึ่ง ในตอนนี้หมอกำลังที่จะผ่า แต่หมอนั้นด้วยความที่มีโรคอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่ได้บอกใคร จริงๆแล้วนั้นหมอเป็นโรคจิต ชอบคิดอะไรซ้ำๆและเกิดภาพหลอนอยู่ประจำ แต่ทุกคนนั้นก็พยายามจะกล่อมให้หมอนั้นพยายามทำให้ได้ ซึ่งหลังจากที่หมอกำลังกรีดร่างอยู่นั้น อยู่ๆแผลของแม่เคที่นั้นก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เพราะว่าปกติแล้วร่างกายเราไม่สามารถซ่อมแซมได้เร็วขนาดนี้ ดังนั้นทุกคนจึงเริ่มวางแผนโดยการเริ่มผ่าและเอามือยั้งเอาไว้ ซึ่งสามารถเอาเนื้องอกนั้นออกมาได้จริงๆ และหลังจากนั้นแผลก็เริ่มสมานกันอีกครั้งหนึ่ง และกลายเป็นปกติไปจนได้ ซึ่งไม่นานนักอยู่ๆเคที่แม่ของแมดด็อกนั้นก็ฟื้นขึ้นมา ทุกคนนั้นตกใจอย่างมาก แม่ของเคที่นั้นก็ฟื้นขึ้นมาด้วยความอาการงงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้ทั้งเคที่และกายได้คุยกันและปรับทุกข์กันแล้ว และสิ่งที่เฉลยทำให้ทุกคนรู้ว่าชายหาดนี้มันแปลกประหลาดนั่นก็คือศพของแฟนแรปเปอร์นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่ผ่านไป3ชั่วโมง ร่างกายของศพแรปเปอร์นั้นได้กลายเป็นโครงกระดูกมอดไหม้ไปหมดแล้ว เนื้อเยื่อไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว ที่ด้วยความเป็นนักโบราณวิทยาจึงบอกว่าด้วยอาการแบบนี้ จริงๆแล้วเท่ากับว่าเราอยู่ในชายหาดที่ความเร็วของกาลเวลานั้นเร็วถึงขนาด 20,000 เท่าเลยทีเดียว จึงทำให้เด็กๆนั้นโตอย่างไว ภายใน3ชั่วโมงเขาอายุเพิ่มขึ้นถึง7ปี เทนและคาร่านั้นแอบนอนอยู่ในเต็นท์และไม่นานนักสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เทนและคาร่านั้นได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ทุกคนนั้นเริ่มคุยกันถึงชายหาดแห่งนี้มันต้องมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง หรือจริงๆแล้วชายหาดแห่งนี้ด้วยโขดหิน มีสนามแม่เหล็กสูงจึงทำให้ร่างกายและเซลล์ของเรานั้นเติบโตไปอย่างเร็ว จารินกำลังเล่าอยู่นั้นทุกคนก็เริ่มฟังและเริ่มคิดตาม แต่อยู่ๆไม่นานนัก เขาก็ได้หันกลับไปมองและพบว่าเด็กของเขาทั้งสองคนทั้งคีนและคาร่านั้น อยู่ๆกำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่ง และเมื่อผู้ใหญ่หันกลับมาก็พบว่าคาร่านั้นท้องได้ 3-4 เดือนแล้ว คาร่านั้นบอกว่าเขาแค่กินเยอะเกินไปก็เลยท้องโตเท่านั้นเอง ทุกคนตกใจมากว่าคาร่านั้นท้องได้กี่เดือนแล้วเนี่ยทำไมถึงโตได้ขนาดนี้ เด็กๆเริ่มรู้สึกกังวลใจว่ามันจะเป็นยังไง และไม่นานนักคาร่าก็เริ่มปวดท้องแล้วก็พร้อมจะคลอด ส่วนคีนนั้นถูกดันให้อยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งคีนนั้นก็บอกว่าเขาพร้อมจะรับผิดชอบ เพราะด้วยความที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ทุกคนก็เริ่มกังวล ตอนนั้นร่างกายนั้นเริ่มเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ เขาเริ่มจะหนี แมดด็อกนั้นพยายามที่จะคุมเอาไว้ และไม่นานเด็กก็เกิดขึ้น แต่ได้ไม่ถึง1นาทีเด็กก็ได้เสียชีวิตลงไป เพราะการเติบโตนั้นมันเร็วขึ้นถึง 20,000 เท่า เลยทำให้เด็กนั้นไม่สามารถทนรับได้จึงตาย หมอโรคจิตตอนนี้อาการเริ่มคลุ้มคลั่ง และก็เริ่มจำใครไม่ได้ ส่วนคริสตัลนั้นเริ่มแก่ลง ซึ่งคริสตัลนั้นรู้สึกกังวลอย่างมากว่าตัวเองจะแก่และหน้าเหี่ยว ไม่ทันไร อยู่ๆหมอโรคจิตนั้นก็เริ่มออกอาละวาด โดยการเอามีดนั้นแทงไปที่แรปเปอร์ แทงไม่ยั้งแทงกระหน่ำจนสุดท้ายแรปเปอร์นั้นได้เสียชีวิตไป ทุกคนพยายามปลอบหมอโรคจิตเพื่อให้ยอมปล่อยมีดออกมา แล้วก็ได้มีดออกมา แล้วก็รีบหนีไปจากหมอโรคจิตคนนี้ ทุกคนนั้นเริ่มคุยกัน จารินเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงว่ายน้ำออกไปดู ผมว่ายน้ำแข็งแกร่งและก็ทน ซึ่งทุกคนก็ปล่อยให้คารินนั้นออกไป ในตอนนี้ทุกคนเริ่มหมดหวังและสิ้นหวัง ส่วนหมอโรคจิตก็ยังคงโทษตัวเอง ทุกคนนั้นเริ่มคุยกันเป็นทางเดียวกัน ว่าจะทำยังไงถึงจะออกไปได้ ซึ่งจารินนั้นก็ถูกคาดหวังไว้เป็นพิเศษว่าเขาจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ช่วยให้พวกเขาสามารถออกจากที่นี่ได้ ในตอนนี้แมดด็อกได้มาคุยกับแม่ของเขา ซึ่งก็ถกเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเลิกกัน แมดด็อกรับไม่ได้จึงเดินออกมาที่บริเวณชายหาด และเมื่อเดินออกมาที่ชายหาดไม่นานนัก ก็พบว่ามีศพลอยมา ซึ่งแมดด็อกนั้นรู้สึกตกใจอย่างมาก ศพนั้นก็เป็นใครไม่ได้เลย นอกจากจาริน แฟนของเขาที่เป็นลมชักนั้นก็รีบเข้ามาดู แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจว่าจารินนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และคาร่ายังคงเสียใจเกี่ยวกับอาการที่ลูกนั้นได้เสียชีวิตไป คาร่าบอกว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดถ้าพวกเราออกไปจากที่นี่ได้ หลังจากที่คาร่านั้นฝังศพลูกเสร็จ ก็ได้ปีนขึ้นไปโดยทันทีเพื่อคาดหวังว่าการปีนของเขาขึ้นไปในข้างบนนั้นจะทำให้เขาสามารถออกจากที่นี่ได้ ทุกคนด้วยความกลัวจึงรีบบอกให้เธอลงมา เพราะว่าข้างบนมันสูงและอันตราย และก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเราปีนขึ้นไปข้างบน คาร่ายังคงปีนขึ้นไปเรื่อยๆ คีนนั้นก็ยังคงให้กำลังใจ โดนพ่อห้ามไม่ให้ขึ้น คาร่าพยายามปีนขึ้นไป แต่ปีนจนถึงณจุดจุดหนึ่งแล้ว ก็อยู่ๆ ก็เหมือนจะหมดพลัง และก็หมดกำลังและหมดสติลงไป แล้วก็ได้ตกลงมาเสียชีวิตในทันที ทุกคนรู้สึกเสียใจอย่างมากโดยเฉพาะคลีน ตอนนี้แพทริเซียนั้นพยายามที่จะวางแผนจะออกไปโดยใช้อุปกรณ์ลอยน้ำเพื่อที่จะออกไปข้างนอก และอยู่ๆอาการลมชักก็เกิดขึ้นทันที โดยที่เขาไม่ได้ตั้งตัวและไม่ได้มีการปฐมพยาบาล จึงทำให้เขาเสียชีวิตทันที ตอนนี้ทุกคนเริ่มหมดหวังกับสิ่งต่างๆ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะอาการที่มองเห็นหรือได้ยิน ในตอนนี้คริสตัลรับหน้าตัวเองไม่ได้ที่มีอาการแก่ ส่วนพ่อแม่ของตระกูลคาป้านั้นก็เริ่มคุยกันปรับทุกข์กัน แล้วก็บอกว่าเราจะแยกจากกันทำไมในเมื่อเราอยู่กันอย่างนี้ก็มีความสุข คีนและแมดด็อกเริ่มหาเบาะแสต่างๆ จากคนที่เคยมาที่นี่และเขียนจดหมายอะไรต่างๆบันทึกเอาไว้ เขาได้พบกับจดหมายหลายๆ จดหมาย หรือหนังสือหลายๆเรื่องที่เขียนไดอารี่ที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ แล้วก็พบว่าทุกคนนั้นได้หายสาบสูญไปกันทั้งนั้น ในตอนนี้แมดด็อกและคีนเริ่มจับใจความเรียบเรียงข้อมูลต่างๆ ว่ามีคนสูญหายไปเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่บ้าง แล้วก็เก็บข้อมูลเอาไว้ ในตอนนี้หมอโรคจิตได้เริ่มฟื้นฟูพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เริ่มจะจ้วงแทงทุกคน กายเริ่มถูกฟันเป็นคนแรก แต่กายนั้นมองไม่เห็น เคที่จึงเข้ามาฝังเอาไว้ ป้องกันไม่ให้โดนแทง กายโดนฟันที่หน้า แต่แผลก็กลับมาหายโดยเร็ว ทั้งสองคนได้บอกให้พี่น้องนั้นหนีเข้าไปข้างใน แอบไปอยู่ในถ้ำ ซึ่งในถ้ำนั้นก็มีคริสตัลนั้นอยู่ แต่คริสตัลนั้นพยายามที่จะขัดขืนและต่อสู้ ร่างกายของเขานั้นหักงอบิดเบี้ยว แล้วก็ถูกรักษาโดยที่บิดเบี้ยวไปอย่างนั้น เลยทำให้กลายเป็นร่างเหมือนสัตว์ประหลาดไปในที่สุด และเขาก็ได้เสียชีวิตตายลงในที่สุด ในตอนนี้กายพยายามที่จะสั่นหนี ส่วนเคที่นั้นได้เอามีดที่ติดสนิมนั้นมาฟันใส่หมอโรคจิต หมอโรคจิตคิดว่าโดนฟันเดี๋ยวจะหาย แต่เมื่อไปดูแล้วก็พบว่าสนิมนั้นได้ทำให้เลือดของเขานั้นติดพิษ และเขาได้เสียชีวิตลงในตอนนั้นทันที ตอนนี้ทั้งหมดนั้นเริ่มแก่ลงเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกายหรือเคที่ ทั้งสองคนนั้นได้พูดคุยกับลูกว่า พรุ่งนี้พวกลูกจะต้องสู้ต่อไปนะ ส่วนพ่อกับแม่ในตอนนี้เริ่มลุกกันไม่ไหวแล้ว ทั้งสองคนเริ่มคุยกันในฉันภาษาปู่ย่าตายาย แล้วก็เริ่มคุยกันยิ้มไป ทั้งสองคนนั้นค่อยๆล้มลง ก็เริ่มหมดสติจนเสียชีวิตไปทีละคนทีละคน ในเช้าวันถัดมา ในตอนนี้ชายหาดเหลือเพียงแค่คีนและแมดด็อก2คนเท่านั้น คีนและแมดด็อกในตอนนี้มีเวลาอีกไม่นานที่จะออกไป ถ้าเกิดไม่ออกไปเขาก็ใกล้จะตายแล้วเหมือนกัน เพราะตอนนี้ร่างกายของเขาอายุปาเข้าไป 50-60 แล้ว ทั้งสองคนจึงบอกว่าถ้างั้นเรามาปั้นกระสอบทรายกันดีกว่า แล้วก็เล่นกันไปเรื่อยๆ ในขณะที่คีนนั้นกำลังปั้นกระสอบทรายกับแมดด็อกนั้น คีนก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีเอกสารที่เป็นจดหมายหนึ่งจากหลานของผู้จัดการโรงแรม ส่งให้มาเพราะเล่นเป็นนักสืบกัน เขาจึงเขียนและแปลงสารลับนั้นออกมา ซึ่งก็ให้แมดด็อกดู ซึ่งเอกสารที่เขียนมานั้น หลังจากที่คีนนั้นแปลออกมานั่นก็คือ ปู่ของฉันไม่ชอบปะการัง ซึ่งทำให้ทั้งสองคนนั้นคิดขึ้นได้ว่ามันมีปะการังสะท้อนแสงอยู่ตรงนั้น เลยตั้งใจว่าถ้าเกิดออกไปจากตรงนั้นได้ ก็น่าจะเอาตัวรอดและหนีออกมาได้ ทั้งสองคนจึงขอเสี่ยงดวงดู โดยการว่ายเข้าไปในปุ่มปะการังตรงนั้น และหลังจากว่ายเข้าไป อยู่ๆแมดด็อกนั้นเสื้อของเขาก็ติด ทุกคนก็ยังคงติดอยู่ในนั้น ตากล้องนั้นจับเวลาแล้วก็พบว่าทั้งสองคนนั้นไม่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็คิดว่าตายแล้ว จึงขอปิดงานตรงนี้ ซึ่งตากล้องคนนี้นั่นก็คือคนขับรถที่พาพวกเขามาส่งนั่นเอง ตากล้องนั้นได้เอาข้อมูลออกมาแล้วก็มาที่ศูนย์วิจัย ซึ่งก็เป็นห้องลับของโรงแรม ภายในห้องวิจัยนี้มีผู้คนจำนวนมากมาย รวมถึงหินที่เป็นวัตถุโบราณตรงนี้ มาเอาไว้ใช้ทดสอบทดลองอยู่ด้วย ผู้จัดการของโรงแรมนั้นมาดูแล้วก็ยืนไว้อาลัยให้กับทุกคนที่เสียชีวิตไป แล้วก็ได้บอกว่าเรามีวิวัฒนาการใหม่นั่นก็คือยาแก้ลมชัก ซึ่งทำให้สามารถอยู่ได้ถึง 21 ปี และไม่เกิดอาการอีกเลย ทั้งหมดนั้นเริ่มประสานงานเพื่อที่จะเอาชุดใหม่ที่เป็นนักท่องเที่ยวมาทดลองต่อ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งมองความเห็นว่าไม่ควรเอามาเล่น ผู้จัดการได้มาคุยกับหลานของเขานั้นว่าให้เขาไปเปลี่ยนเล่นกับคนอื่นซะ ยังไง คนที่มาใหม่อีกชุดหนึ่งก็จะต้องจากไปอยู่ดี ในระหว่างที่ตำรวจกำลังนั่งพักร้อนอยู่นั้น อยู่ๆก็มีคนยื่นเอกสารมาให้ และถามว่าเป็นตำรวจใช่ไหม ไม่นานนักกลุ่มนักท่องเที่ยวชุดใหม่มา เด็กเสิร์ฟนั้นได้ทำแก้วน้ำตก เพราะว่าชนกับชายปริศนา ซึ่งชายปริศนานั้นได้พูดขึ้นมาว่า ผมคือเทนแคปป้า ชายที่รอดจากชายหาดปริศนาและชายหาดมรณะนั้น ทุกคนตกใจอย่างมาก ส่วนตำรวจนั้นกำลังคุยกับสายตรวจที่เป็นเพื่อนของเขา ว่าให้ช่วยสืบหน่อยว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่หายไปตัวไปจริงๆไหม ในตอนนี้หลานของผู้จัดการได้เดินมาเจอกับเทนแคปป้า ทั้งสองคนได้เข้ามาเทนแคปป้าและแมดด็อกนั้นได้ขอบคุณกับหลานของผู้จัดการโรงแรม ในตอนนี้ทุกอย่างเกิดเรื่องวุ่นวายไปหมด ตำรวจได้เดินมาพร้อมกับบอกว่า เขากำลังจะเรียกตำรวจให้เข้ามาจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องภายในโรงแรมแห่งนี้ และในตอนนั้นฉากได้ย้อนกลับมาตอนที่เทนและแมดด็อกนั้นพยายามที่จะหนีออกมาจากฝูงปะการัง เขาพยายามเข้าไปในช่องแต่ละช่องแล้วก็ขึ้นมาหายใจแล้วก็รีบลงไปในทันที เลยทำให้ตากล้องนั้นมองไม่เห็นเขาทั้งสองคน เขาทั้งสองคนดีใจอย่างมากที่ได้ว่ายออกมาจนสำเร็จ และก็พยายามที่จะว่ายหนีออกไปอีกที่หนึ่ง จนสามารถกลับไปที่โรงแรมได้สำเร็จ